สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะไม่เล่น Roblox map ฟอปป้าภาค2นะ เราจะมาเล่นกับ Mister Item ผู้เชี่ยวชาญทางด้านฟอปป้าอย่างสูงนะครับ ส่วนในบ้านเนาะเปิดคลับอยู่ครับ มา
Brand new.
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอะ ไหนเขาได้อะไร ได้ปลาเนี่ยนะ ได้อะไร
Brand new.
ได้ปลาโอประยุทธ์ ได้แต่ประยุทธ์ ได้แล้ว มาได้อะไร ได้น้ำยาสูตรพิเศษของ Backroom นะครับ ได้น้ำยา stamina ได้ปลาประยุทธ์อีกแล้วนะ เอาไปให้เจ้าฟอปป้ากินได้นะ ทำอาหารไม่ มันเกินไม่ได้
Brand new.
คุณแจ Backroom อ่ะ ได้คุณแจ Backroom item ผมไม่เน้นอันนี้นะครับผมเน้นพูดแบบนั้นนะเพราะ item ไม่สะดวกว่างนะเพราะว่า item เป็นคน
Brand new. Brand new. ドリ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 。ドリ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 。ドリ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 。
พาท่านผู้ชมไปเอาไปซื้อของกัน <laughs> มาใน
ドリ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 。
ไป สนุก
ドリドリドリ
สนุก <laughs> สนุกอะไรช่างมัน
ドリドリドリ。
มา ตกปลากันต่อนะระหว่างนั้นผมก็จะ AFK มา
Brand new.
เดี๋ยวตัดไปนะครับไม่ได้ลูกพ่อป๊อปแคทมา
Brand new.
กระป๋องน้ำเหรอ เอาประยุทธ์ไปกิน ประยุทธ์ไปกิน เมล็ดผักกาด โอ้ไม่ได้อะไรเลย ไปปลูกต้นไม้ดีกว่าแพน vs ซอมบี้อะรู้จักเปล่า
Brand new. Brand new. Brand new.
ไม่ใช่ ไป
Brand new.
ไม่ต้องสนใจมิสเตอร์ไอเทมพูดนะครับ ช่างแม่ง <coughs> เอ้า ช่างมันนะครับท่านผู้ชมไม่ทำเป็นไม่เห็นอะไร
Brand new.
ไป นี่ Mr. Basic now that what Mr. Beast ไม่ติดลิขสิทธิ์ไอ้โง่เพราะว่ามัน Mr. Beast Now that what Mr. Beast โดนตอกสดๆแล้วก็ตายในที่สุด
Brand new.
ไปกลับบ้าน มันซื้อทำอาหารฮาว ยืน FK
Brand new.
อร่อย อันนี้ไงชีสทอด
Brand new.
ไปเหรอ
Brand new. Brand new. Brand new.
ได้แล้วท่านผู้ชม อาหารอร่อยอร่อย
Brand new.
ไม่เป็นไรขอป้าแค่ป่วยเองนะคะท่านผู้ชม <laughs> ฟอปป้าแค่ป่วยเอง ฟอปป้าแค่ป่วยเองจริงๆ ซื้อแท่นบูชาก่อนแล้วกัน รอเงินไหลเวียนท่านผู้ชม ตั้งแต่มีมิสเตอร์ไอเทมเข้ามานะครับ ก็
Brand new. Brand new.
ว W W โครงล่างโครงล่างโครงหลังข้าง หลังคาพังหมดแล้วเนี่ยไอ้โง่ ไอเทมน่าจะชอบไปดูหน้าบ้านสิ
Brand new. Brand new.
<laughs> มิสเตอร์ศาสตราจารย์ไอเทมยังงงเลยนะครับว่าผมทำอะไรไป แต่ว่าศาสตราจารย์ไอเทมนะครับบอกว่ามึงทำยี่อะไรสัก แฮกเกอร์ what the
Brand new.
แล้วต้องมีแบรนด์ของตัวเองนะครับแบรนด์ชื่อว่า Meet a Floppa โอเคผมคิดออกแล้ว Meet a Floppa โอเคท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาแห่งองค์พระศาสดาจารย์ กัน ไอเทมอย่าบังดิ ศาสตราจารย์ไอเทมไม่อยากเจอพระเจ้าอ่ะ
Yes. Yes. Yes.
Brand new.
Yes. Yes. Yes.
โมเดลหมวกผมไม่โหลดแป๊บนึง
Yes.
แห่งองค์พระศาสดาจารย์
Yes.
ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับที่เหลือ เราไปซื้อไอ้สิ่งนั้นดีกว่าที่มันเรียกว่าฮัม เอาขึ้นมาขึ้นไม่ได้อะอย่าบอกว่าผมเจอโดน ขบวนท่ากักขังหน่วงเหนียว โอเครอ
Brand new. Brand new. Brand new.
ドリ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 。ドリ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 。ドリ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 。ブレニュー。
โอเคมิสเตอร์
ドリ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 。
ความสุขเหลือศูนย์นะ
ドリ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 。
ทำไงให้มันมีความสุขอ่ะ
ドリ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 。
อ๋อคิดออกแล้วท่านผู้ชมถ้ามันมีความสุขอ่ะ
ブレニュー。
นี่ครับ ความสุข
ブレニュー。ドリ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 。ドリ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 。ドリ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 。ブレニュー。
เคยได้ชิมแล้ว
ブレニュー。
เย่ชาดับ ยกเลิก
ブレニュー。